สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ สวัสดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ยายจุ๋มพามาเที่ยวมื้อนี้มีโอกาส งานแล้วยายจุ๋มพามาเที่ยว เขาพระวิหารเที่ยวผาหมออีแดงนะคะ พามาชมวิวผาหมออีแดงจ้านั่น มันสิมืดๆจักหน่อยแล้วจ้ะนี่มันสิแดดกับบ่แดดสิครึ้มกับบ่ครึ้มนี่ บรรยากาศอึมครึม กล่องยายจุ๋มมันก็ บ่งามนำจ้ะ ยายจุ๋มพามาชมวิวนะคะ ชมวิว มันสิย้อนแสงจักหน่อยเด้อจ้ะนี่ เพราะว่ากล่อง โทรศัพท์โหลเนาะจ้ะเนาะ เบิดงามได้แค่นี้ละจ้ะนี่ บรรยากาศดีเพื่อนๆบรรยากาศสวยงามเลยนี่ผาหมออีแดง ท้องฟ้า มันสิย้อนแสงเนาะ ผาหมออีแดงนะคะ ด้านล่างนะจ๊ะเนาะตอนนี้ยายจุ๋มอยู่ถึง หาชมวิวข้างล่างก่อน ยายจุ๋มลืมเอาไม้มานำไม้กันสั่นลืมเอามาถือเอามันสิสั่นจักหน่อยเด้อจ้ะเด้อ ภาพสั่นจักหน่อยอย่าเวียนหัวเด้อ ยายจุ๋มลืมเอาไม้กันสั่นมานำ บรรยากาศทางใน คนบ่ค่อยมีจ้ะมื้อนี้คนเงียบ บรรยากาศเงียบมื้อนี้ มันบ่แม่นวันหยุดเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้มันวันธรรมดา คนก็เลย บ่มี มื้อนี้ยายจุ๋มมาหอดสายบ่มีหมอกเลยจะมาหอดตอนนี้ประมาณ เกือบสิ10 โมงแล้ว บ่มีหมอก บรรยากาศก็สิอึมครึมเนาะจ้ะเนาะ บรรยากาศอึมครึมอึมครึม เบิ่งด้านล่าง บ่ว่าภาพจะออกมาเป็นจังไดสิงามบ่ เพราะว่าตอนนี้มันมืดๆอึมครึมเนาะจ้ะเนาะ ภาพสิบ่ชัดบ่สวยปานใดเด้นี่ ผาหมออีแดงนะคะ ผาหมออีแดง ตรงนั้นก็สิเป็นหน้าผา
ถนนข้าวโพดนี่วะ
จ้าเพื่อนๆคลิปนี้ก็จบแค่นี้แล้วจ้ะเนาะเดี๋ยวไปหมองไม้แล้วจะจุ่มทายมาให้เบิ่งไม้แล้วจ้ะเด้อ คลิปนี้สั้นๆแค่นี้แหละจ้าขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้าเบิ่ง วิวงามๆน้ำกัน มาสายบ่เห็นหมอกเลยนะจ้ะเนาะ